สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า ก็เป็นช่วงสะสมผลงานแล้วนะคะ วันนี้ก็ จะพาทำหมวกเด็กนะคะ แบบสลับไหม ใช้ไหม เส้นเล็กของป้าด้วย แล้วก็ใช้ไหมขนแกะด้วยค่ะ สลับกันได้งานสวยนุ่มน่ารักค่ะ ไซส์เด็ก 1-4 ขวบ 1-3-4 ขวบเนี่ยค่ะ ป้าก็จะใช้ไหมของป้าเนี่ยไหม2พาย 2 เส้นเท่ากับ4พายนะคะ ใครมีไหม4พายอยู่ที่บ้านก็ใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้เข็มถักเบอร์ 5/0 ค่ะ เนี่ยเวลาแกะไหมพรมนะคะ พอตัดเชือกที่เขามัดติดกันตรงนี้ไว้ให้แล้วเนี่ย ดึงไหมดูทางไหมสัก 2-3 รอบก่อนนะคะให้มันขึ้นมาแบบไม่พันกันซะก่อนแล้วค่อยม้วนนะคะ ถ้าดึงบางทีเราดึงออกมาผิดทาง เนี่ย เขามัดให้อย่างเงี้ย พอเราตัดคู่นี้ออกปุ๊บ เราม้วนคู่นี้ ดึงไหมพรมออกมาดูทางที่มันหมุนไปก่อนว่ามันพันกันไหม บางทีมันออกมาผิดทางเนี่ยค่ะ บางทีเราดึงออกมาผิดทาง มันต้องออกทางนี้ไหม หรือว่ามันต้องออกทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันออกแบบ ไม่สวนทางกันไม่พันกันก่อนแล้วเราค่อยม้วนนะคะ ป้าก็ ใส่เก้าอี้ถักให้ดูนะมันก็ไม่ค่อยพันนะคะ นานๆจะเจอไหมพันกันสักทีหนึ่ง ขึ้นต้นเลยนะคะ ก็ใช้เข็มเบอร์ 5/0 นะ ไหม2เส้นเส้นละ2พายเป็น4พายนะคะ ขึ้นโซ่5ค่ะ 5แทงที่โซ่แรกค่ะ ดึงขึ้นมาแล้วก็ x 10 ครั้งลงในวงกลมค่ะ 3 ตื่นเช้ามาเสียงยังแหบอยู่ 4 10 แทงที่ x แรกค่ะ ดึงลอดขึ้นมา ขึ้นโซ่3ค่ะ แล้วก็ V ไปค่ะ V ไปทั้งหมด 10 หลักที่เราขึ้นต้นไว้เนี่ยนะคะ มันก็จะได้ 20 หลักค่ะ เนี่ย V V F 2 ครั้งลงในช่องเดียวกันเป็น V นะคะ เราก็จะได้จากแถวนี้เราจะได้มา 20 หลักค่ะ 1 2 3 4 เนี่ยนะคะ จะได้ทั้งหมด 20 หลัก โซ่ 5 ทำเป็นวงกลม แถวที่ 1 ลง x ลงไป 10 ครั้ง แถวที่ 2 ลง V ไป ก็จะได้ 20 ครั้งค่ะ พอได้ครบ 20 หลักแล้วแทงตรงนี้นะคะ หลักที่ 2 เนี่ยค่ะ อันนี้โซ่ 3 ไม่ลงนะคะ ลงตรงเนี้ย แล้วก็เกี่ยวไหมขนแกะขึ้นมาค่ะ เอาไหมขนแกะขึ้นพาดบนเข็ม แล้วก็โซ่3ค่ะ เสร็จแล้วก็ลงบนหลักไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ลงบนหลักไปเลยนะคะ เป็น F แล้วก็ V นะคะ โซ่3เนี่ยเป็น F แล้ว คราวนี้ลง V ก็ลงไปแล้วครั้งหนึ่ง ทีนี้เวลาถักไหมขนแกะนะเราจะไม่เห็นลายนะคะ เราก็ต้องใช้ความรู้สึกเอา ที่ใช้ไหมพรมเข้ามาร่วมด้วยเนี่ย มันจะสะดวกขึ้น มากเลยค่ะ คือ เหมือนเดินลายให้เดินเส้นให้ก่อนนะคะ แล้วเอาไหมขนแกะตาม เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นโซ่3 แล้วตรงนี้เป็น V V แล้วตอนนี้ป้าลง F ไปแล้วนะคะ แล้วหลักต่อไปเนี่ยจะเป็น V ก็พันหัวเข็มลงไปแล้ว F1 ลงอีก F1 ปล่อย2 ปล่อยหมดก็จะได้ V ต่อไปก็ F F เราก็ลงหลักนี้ F เสร็จเราก็ V V ก็หลักนี้ ก็ดึงไหมขึ้นมาพอประมาณไม่ต้องดึงเยอะนะคะ เดี๋ยวมันยาน เราก็เอาพอประมาณนี้แหละ ใช้เข็มเบอร์ 5/0 นี่ F แล้วต่อไปก็ V ไปเรื่อยๆเลยค่ะ F V F V ไปจนสุดแถวเลยนะคะ พอได้ครบรอบแล้ว เราก็พยายามหา ด้านบนเนี่ยนะคะ แทงให้มันถูกด้านบน ให้มันถูกห่วงด้านบนของหลักนี้ เนี่ย แทงเข้าไป แล้วก็ดึงไหมสี ม่วง ไหม เส้นเล็กธรรมดาขึ้นมา แล้วก็โซ่3ลงที่เดิมเป็น V คราวนี้ทำ V ทุกหลักเลยนะคะ แล้วก็ ต้อง ลงทีละช่องไปค่ะ จับหลักดูนะคะ จับหลักแล้วดึงออกอย่างเงี้ย แล้วก็ลงไป เป็น V ลง F 2 ครั้งนะคะ เนี่ย จับหลักดึงออก พันหัวเข็มลงไปควักขึ้นมา ปล่อย2ห่วง ปล่อยอีก2ห่วง พันหัวเข็ม ลงอีกทีค่ะ ควักขึ้นมา ปล่อย2ห่วงแล้วปล่อยอีก2ห่วง ทำเป็น V ไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ลงกลางช่อง เราก็ค่อยๆแหวก ไปทีละหลักทีละหลักนะคะ เพื่อเดินเส้นให้แถวใหม่ เหมือนใช้ ไหมพรมเนี่ย ทำให้เกิดลายด้วย แล้วก็เอาไว้ให้ ไหมขนแกะ มีที่ลงด้วย เดินเส้นให้ไหมขนแกะด้วย แล้วก็มีลายขึ้นมาด้วย ได้ประโยชน์2อย่าง ส่วนไหมขนแกะก็มีความนุ่ม แล้วก็สวยงามตามแบบของเขานะคะ เขาจะเน้นนุ่มของเขา แล้วเป็นไหมเหลือบด้วย เขาก็สลับสีให้เราแล้วเรียบร้อย สวยนุ่มค่ะ ทำลงตัวในการผสมผสานกัน โอเคเลย ป้าก็เลย พอป้าถักไปแล้วป้าติดใจ ป้าก็เลยถักเนี่ย ถักสะสมไว้ ก็จะถักขายนี่แหละ ก็สะสมไว้เลย เพราะว่ามันผสมกันตอนแรกป้าคิดว่ามันจะเป็นยังไงนะ มันน่าจะดีนะ เพราะว่า อันนึงก็นุ่ม แต่ว่าถักยากมองไม่เห็น อีกอันนึงก็เวลาถักแล้วเห็นลายสวยดี แต่พูดถึงขนก็ไม่เยอะไม่นุ่มเท่าไหมขนแกะ ถ้ามาผสมกันจะเป็นยังไงนะ ป้าก็คิดว่า อยากจะลองดู พอลองไปแล้วชอบค่ะ คราวนี้ก็เลย จะเอาเป็น <laughs> จะเอาเยอะๆเอาไว้ถักขาย ก็เลยมาออกแบบเป็นหมวกเด็กอีกนะคะ อันหมวกผู้ใหญ่ก็พาทำไปแล้วเนาะ คราวนี้ก็เป็นหมวกเด็ก ค่อยๆแหวกไปทีละช่องทีละช่องนะคะ เนี่ยลงไปเป็น F ทีละช่องทีละช่อง F 2 ครั้งนะคะ เป็น V ช่องละ2ครั้ง 2 ครั้งไปเรื่อยๆ เป็น V มันก็จะขยายออก วงจะขยายออก แล้วแถวต่อไปเราก็เปลี่ยนเป็นไหมขนแกะ แล้วมันจะมีที่ ลงง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ครบ แถวที่ 4 V เนี่ย ครบแล้วได้มา 60 หลักนะคะ ทีนี้แถวที่ 5 F อย่างเดียวเลยนะคะ เปลี่ยนเป็นไหมขนแกะ ดอกจันก็คือไหมขนแกะนะ แล้วก็ F ไปมันก็จะได้ 60 หลักเท่าเดิมนะคะ แทงบนหลักนี้ค่ะ ดึงไหมขนแกะขึ้นมา เสร็จแล้วก็โซ่3แล้วก็ F ลงไปบนหลักเลยค่ะ ไปทีละหลักเลย ซึ่งก็ ไม่เห็นลายเหมือนเดิม <laughs> พันหัวเข็มปล่อย2ห่วง ปล่อย2ห่วง ใช้ความรู้สึกเอานะคะ ดึงขึ้นมา ปล่อย2ห่วง ปล่อยอีก2ห่วง พันหัวเข็มลงไป ดึงขึ้นมา ปล่อย2ห่วง ปล่อยอีก2ห่วง ลงไป ดึงขึ้นมา ปล่อย2 ปล่อยอีก2 ลง ดึง ปล่อย2 ปล่อยอีก2 เงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆเลย จนสุดแถวเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ พอมี เส้นเดินให้แล้วเนี่ย ก็ง่าย เราก็แค่ดึงไหมให้มันพอดีกันแค่นั้น ดึงแล้วก็ปล่อยให้มันพอดีอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆเลย ครบรอบแล้วนะคะ แป๊บเดียว คราวนี้ ก็พยายามแทงให้โดนบนหลักนะคะ ลิง แล้วก็ดึงสีม่วงขึ้นมาค่ะ แล้วก็โซ่3คราวนี้เป็น F F แล้วก็ V นะคะ ลงเป็นช่องเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ ดึงช่องออก เดี๋ยวลง V ก่อนเลยดีกว่า ลง V ก่อนเลยนะคะ โซ่1เป็นโซ่1เป็น F1 แล้วก็อันนี้ลงที่ช่องเดียวกันก็ได้ V มาแล้ว ก็เป็น F F แล้วก็ V ค่ะ ช่องต่อไปเป็น V นะคะ จัดระเบียบลาย ให้เดินเส้นให้ ไหมขนแกะในแถวต่อไปค่ะ F F V ลงในช่อง F F V ค่ะ ไม่ยากนะคะ ก็ กลางไหมออกมันก็จะเจอช่อง แล้วเราก็ทำ F เนี่ย F F V F F V เป็นการเดินลายเดินเส้นให้พอขึ้นแถวไหมปุ๊บไหมขนแกะก็มีที่ลงอีกก็ง่ายอีกค่ะ ไม่ยากนะคะลายนี้ไม่ยาก สวยนุ่มถักง่ายแล้วก็ น่าจะทำขายได้นะคะ แต่ว่ามันจะต้องถักเยอะหน่อยนะ เพราะว่านี้ใช้ไหมแค่2เส้นไง ปกติถ้าเป็นลายที่ทำขายป้าจะพาทำ3เส้น เพราะว่ามันจะถักแค่ประมาณ ถ้าใบขนาดนี้มันจะถักประมาณอยู่60กว่าหลัก60 68 66หลักเนี่ยค่ะ แต่พอเป็น2เส้นเนี่ยต้องถักถึง80หลัก ง่ายๆคือเราต้อง ถักไป80ครั้ง80แถวเงี้ยค่ะ แถวละ80 80เงี้ย มันจะเยอะขึ้นอีกนิดนึง แต่ถ้าใช้ไหม3เส้นน่ะ เราถักประมาณ66หลัก แถวละ66หลัก กี่แถวก็ว่าไปนะคะ มันก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเสร็จเร็วขึ้น อันนี้ก็เดินเส้นไปเรื่อยๆนะคะ F F V ไปเรื่อยๆค่ะ จนรอบค่ะ รอบแล้วนะคะ มันจะได้มา80หลัก แต่ว่าของป้านะได้เกินมาเป็น81ก็ไม่เป็นไรนะคะ 6 ก็เป็น F F แล้วก็ V เนาะ อ๋อ สงสัยมัน 81 หลัก เพราะว่าป้าขึ้น V ก่อนแล้วค่อย F F ไง ปกติมันเป็น F F แล้วค่อย V เสร็จแล้วเราก็ดึงอันนี้ขึ้นมานะคะ ดึงไหมขนแกะขึ้นมา แล้วก็เดินโซ่3แล้วก็เดินไปเหมือนเดิมค่ะ F ไปตามหลักเลยค่ะ เพราะว่าเราเดินเส้นด้วยไหมเส้นเล็กไว้ให้แล้ว ไหมขนแกะก็มีหน้าที่เดินตาม นี่เดินตามเส้น เดินตามหลักของไหมเส้นเล็กไปเลยนะคะ มันทำให้การถักง่ายขึ้นสะดวกขึ้นมากเลยนะ สำหรับคนที่เจอปัญหายุ่งยากในการถักไหมขนแกะนะคะ ก็ให้ใช้วิธีนี้ สบายขึ้น work ขึ้น ง่ายขึ้นเลยค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ แป๊บเดียว แล้วจากแถวนี้ไปก็ไม่ได้เพิ่มแล้วนะคะ ครบ 80 หลักแล้ว คราวนี้เราก็จะถักสลับไปสลับมาค่ะ ให้ได้ทั้งหมด 2 4 6 8 10 12 14 แถวค่ะ แถวที่พอถักมาถึงแถวที่ 13 แล้วหยุดก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำหูตรงนี้ก่อน แล้วค่อยต่อด้วยไหมขนแกะจบ เนี่ยค่ะ พอถักมาถึงแถวที่ 13 แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีค่ะ ป้าจะสอนทำตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยไหมขนแกะอีกรอบหนึ่งก็เสร็จเลยค่ะ ง่ายมากค่ะป้าถักมาครบรอบที่ 13 แล้วนะคะ 2 4 6 8 10 11 12 13 ก็แทงบนหลักนี้ก่อนนะคะ นี่หลักที่2 แทงลงไปแล้วก็ดึงลอดกลับมา เสร็จแล้วขึ้นโซ่1 แล้วก็ทำตรงนี้นะคะ ตรงปิดหูย้อยลงมาปิดหูเนี่ย ลงที่เดิมเป็น x ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้ 10 ครั้งพลิกกับหลังหัน คราวนี้ใครที่อยากได้ตรงนี้ยาวๆ ยาวลงมาของป้าจะทำแหลมๆนิดเดียวนะคะ แต่ใครอยากได้ยาวๆลงมาเนี่ย ก็โซ่หนึ่งแล้วก็ลงที่เดิมก่อนนะคะ เอาให้ความยาวลงมาสักแถว2แถวก่อนแล้วค่อยทำแหลมๆลงไปก็ได้นะคะ ป้าก็จะลองทำดู ลองทำให้ดูเป็นตัวอย่าง1ใบ พลิกกับหลังหันโซ่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ลงที่เดิมตรงนี้ค่ะ ตรงมุมเลย ก็เป็น x กลับไป มันก็จะได้ตรงๆลงมานะคะ แบบนี้ตรงๆลงมายังไม่แหลมนะคะ ได้2แถวแล้ว เราทำตรงๆลงมา2แถวแล้วนะคะ ทีนี้แถวที่3ป้าก็จะเริ่มแหลมละ หรือถ้าเราอยากได้ยาวๆก็ทำตรงลงไปอีกก็ได้ค่ะ ทีนี้เวลาแหลมก็โซ่1เสร็จแล้วก็จากที่ลงตรงนี้เราก็เปลี่ยนมาลงตรงนี้ มันก็จะหายไปแถวละหลักหนึ่งหลักหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแหลมลงไปเรื่อยๆนะคะ โซ่1แล้วก็พลิกกับหลังหัน กับหลังหันมาเสร็จช่องนี้ไม่ลงลงช่องที่2เนี่ยค่ะ ก็ F ไปจนสุดแถว มันก็จะลดลงไป ทีละหลักทีละหลักนะคะ มันจะเฉียงขึ้นไปเรื่อยๆ X ไปเรื่อยๆ อันนี้ลองทำให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง ก็ถักแบบนี้เลยนะ X ไป จะเห็นมันค่อยๆแหลมแล้วนะคะ พลิกกับหลังหัน เราเว้นไปหลักละช่องหลักละช่อง มันก็หายไปหลักละช่องหลักละช่อง พลิกกับหลังหัน พลิกกับหลังหัน 1 2 3 พอแล้วนะคะ พอเหลือ3ป้าก็จะ ตัดเลย แล้วเวลา ขึ้นต้นอีกด้านหนึ่งเนี่ย พับอย่างนี้ก่อนนะคะ พับตรงนี้แล้วลูดกลับมา แล้วมาขึ้นตรงปลายนี้นะคะ ขึ้นตรงปลาย เอาไหมขึ้นมา ขึ้น ปุ๊บก็ลงที่เดิมก่อน1ครั้ง แล้วก็นับไป10ครั้ง 10ครั้งโซ่1แล้วก็พลิกกลับหลังหัน แล้วก็ลงที่เดิมแบบนี้ค่ะ เหมือนข้างเมื่อกี้เลยนะคะ ลงที่เดิมก่อน2รอบ แล้วค่อยลดไปเหมือนกันเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลย กับป้าได้2ข้างเหมือนกันแล้วนะคะ นี่ที่ให้ขึ้นต้นแบบป้าเพราะว่าอย่างนี้นะคะ เราจะได้รู้ข้างหน้ากับข้างหลัง เวลา เนี่ยหมวกข้างหน้าเขาจะกว้างกว่าข้างหลังนิดนึงนะคะ ตรงเนี้ย นี่นะคะ ข้างหน้าเขาจะกว้างกว่าข้างหลังนิดนึง เหมือนทำคอเสื้อค่ะ คอหน้าจะกว้างกว่าคอหลังนิดนึง เวลาใส่จะได้ใส่ถูกทางนะ เสร็จแล้วเราก็มาขึ้นตรงนี้ค่ะ ที่ไหมขนแกะยังเหลืออยู่นะคะ อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย ขึ้นตรงมุมนี้ก่อนนะ ตรงมุมนี้จะทำเป็นคอทอนะคะ หรือ x x ไป แต่ตรงนี้จะเป็น F หรือ Double Crochet ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย ตรงนี้ก็จะ x ไป x ไปทีละช่อง รอบงาน เวลาถักเยอะๆ มันบาดมือป้าต้องเอาสกอตเทปมาแปะไว้ แล้วมันก็ลื่นดีด้วยนะคะ กันบาดมือด้วย พอถึงตรงมุมนี้ลง2ครั้งนะคะ x 2ครั้ง แล้วก็ไปต่อ มุมนี้ก็2ครั้งเหมือนกัน ให้มันเลี้ยวมา แล้วก็ค่อยๆไปทีละหลักทีละหลักไป มันจะมีรูของมันอยู่แล้วนะคะเนี่ย เป็นช่อง เป็นช่อง เป็นช่องไป เป็นหลัก เป็นหลักไป เราจะรอบตรงนี้แค่ x นะ พอมาถึงข้างหน้าเราก็เป็น f F มันก็ไม่ได้ยาวกว่ากันมากหรอกนะคะ มันก็ ถักแบบแถวเตี้ยๆนะคะ เป็น F แบบเตี้ยๆ เวลาใส่มันก็จะอยู่ตรงหน้าผาก มันก็จะนุ่มๆตรงหน้าผากนะคะ ก็จะ F ไปจนรอบเลยค่ะ พอมาถึง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น X ไปอีก ตรงนี้ก็ลง2ครั้ง 2ครั้ง แล้วก็ X ไป แล้วพอถึงตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น F อีกค่ะ จนรอบหมวกเลย ง่ายๆนะคะ แต่มันจะช้าหน่อยค่อยๆทำไป แต่มันสะดวกขึ้นเยอะแล้วนะคะ ตั้งแต่เอา ไหมเส้นเล็กมาเดินเส้นให้เนี่ย เหมือนมีเส้นนำทางแล้วเนี่ย ง่ายขึ้นเยอะแล้ว ถ้าถักเฉพาะไหมขนแกะล้วนๆก็ค่อนข้างยากอยู่นะ หมวกมาแล้วก็จะมาทำตรงเปียนี้นะคะ ก็ตัดไหมมานะ เอาความยาวแบบ ที่ตัวเองต้องการเลยพับครึ่งแล้วจะอยากได้เปียยาวขนาดไหนก็ตัดขนาดนั้นนะคะ ของป้าก็ประมาณนี้ ไม่ได้ยาวมากนะ ของป้า แค่เท่าไหร่ พับครึ่งแล้ว ของป้าพับครึ่งแล้ว7นิ้วกว่า ก็แสดงว่าประมาณ 14-15 นิ้ว แทงลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงเกี่ยวไหมขึ้นมา 3 เส้น พับครึ่ง เอาไหมไว้ในนิ้วเนี้ย เอาไว้ในนิ้วอย่างนี้นะคะ แล้วก็แทงตรงนี้เกี่ยวไหมขึ้นมา เกี่ยวแล้วก็ดึงให้มันลอดออกไป 3 เส้นแล้วเราก็จะใช้ 3 เส้นนี้ถักเปียนะคะ วันนี้เชื่องช้าหน่อย <laughs> เป็นงึกงึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงัก <laughs> ชักเป็นยัง <laughs> ดึงลอดกลับมา เสร็จแล้วเราก็ถักเปียค่ะ บางวันก็เร็วเร็วจุ๊บจับจุ๊บจับ บางวันก็ช้าช้าอืดอาดยังไงไม่รู้แล้วแต่อารมณ์ <laughs> เท่าแล้วเนาะ ปุ๊บ ม้วน มัดไว้ค่ะ มัดไว้ตรงปลาย เสร็จแล้วเราก็จะทำลูกปอมปอมค่ะ ป้าก็จะใช้ม่วงขาวเนี่ยแหละนะคะ เนี่ยมัน 5 เส้นแล้วนะ เล็กๆเนี่ย 5 เส้นแล้ว ป้าก็จะม้วนแค่ 7 8 9 10 11 12 เยอะแล้วนะ 13 13 รอบก็พอ 13 5 เป็น 65 ใช่ เกินไป 5 ไม่เป็นไร 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ถ้าม้วนเข้าไปเยอะๆ มันก็จะได้ลูกกลมๆ แน่นๆนะคะ ถ้าม้วนน้อยๆ ก็จะได้ลูกเนี่ยฟูๆแบบฟูๆแบบนี้ 30 แบบของป้า ถ้าอยากได้กลมๆ แน่นๆ แต่ว่ามันมัดยากนะ พอม้วนเยอะๆ มันก็ต้องมัดให้แน่นๆ มันมัดยาก พันไหมไป3รอบก่อนนะคะ แล้วค่อยดึง พอดึงแล้วมันจะไม่ไหลกลับ มันจะอยู่เนี่ย ดึงให้แน่นๆหน่อย แล้วก็ดึง แล้วก็มัดทับอีกทีนึง จะดึงอีกรอบนึงก็ได้นะคะ ให้มันแน่นๆ ดึงปุ๊บ ก็มัดอีกทีนึง แล้วก็ร้อยใส่เข็ม เอามาติดกับตรงนี้ ตรงเปีย เย็บให้มันติดกัน แทงไปแทงมา แทงตรงปมนี้เข้าไปด้วย แน่นแล้วก็ พันหัวเข็มไว้ แทงกลับไป ซ่อนไหมไว้นะคะ เรียบร้อย ไปวิธีตัดปอมๆก็ตัดตรงด้าน ตรงกลางๆก่อนนะคะ ตัดเข้าไปที่เราม้วนไว้นะ ตัดค่อยๆตัดไปนะคะ เดี๋ยวมันก็กลมค่อยๆตัด บีบ บีบด้านนี้ แล้วมันจะมีส่วนที่เกินๆออกมา เราก็ตัดเป็นโค้งรูปครึ่งวงกลมนะคะ ตัดเป็นโค้งๆไป บีบมันก็จะออกมาเรื่อยๆค่ะ เราก็ตัดไปเรื่อยๆ เรามาบีบด้านนี้บ้าง ก็จะออกมาอีกค่ะ เราก็ตัดไปอีก ตัดให้มันเป็นครึ่งวงกลม เดี๋ยวมันก็กลมเองนะคะ ค่อยๆเล็มไป เรียบร้อยค่ะ ทำอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งเปียแล้วก็ทั้งลูกตุ้ม เดี๋ยวป้าเอานี้ไปทิ้งก่อน เดี๋ยวมันกระจายในบ้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ป้าไปตัดลูกตุ้มมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ถักเปียอีกข้างนึง อ้าว ยังตัดไม่หมด <laughs> มันชอบซ่อนๆอยู่ข้างในอย่างนี้แหละ ต้องค่อยๆตัด ค่อยๆเล็มไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมวกไหมพรมไหมขนแกะผสมกับไหมเส้นเล็กนะคะ อันนี้เป็นไซส์เด็ก 1 ขวบถึง 4 ขวบนะ เวลาใครจะถัก มีคนแบบไปดูไซส์เด็กทารกแล้วก็ถักออกมาแล้วว่าป้าได้ใบเล็กจังเลยอะไรอย่างนี้ ต้องดูไซส์ก่อนนะคะ แล้วค่อยถัก อันนี้สำหรับเด็ก 1 ขวบถึง 3-4 ขวบเนี่ยน่าจะใส่ได้นะคะเนี่ย เทียบกับฝ่ามือนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดูซิมันกว้างกี่นิ้ว 9 นิ้วค่ะ 9 นิ้วก็ 9 2 18 ก็คือรอบหัว 18 นิ้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากป้าพจน์โครเชต์ โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆ ไม่แพงจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องใหม่ กดกระดิ่งช่องใหม่ของป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ